นับตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใด คนไทยยังคงผูกพันรักใคร่ซึ่งกันและกัน ด้วยการมีเอกลักษณ์บ้านใกล้รั้วชิดติดกัน อีกทั้งยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักแบ่งปัน ผ่านอาหารปรุงสดสุดอร่อย บ้านหนึ่งแกง บ้านหนึ่งผัด บ้านหนึ่งต้ม ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสลับกันกิน อีกทั้งยังมีมิตรภาพมอบรอยยิ้ม มอบความห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกัน ด้วยการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านคอยดูแล อำนวยความสะดวก และตรวจตราความเรียบร้อยในยามคับขัน หรือมีภารกิจเร่งด่วน
ได้พี่เดี๋ยวผมดูให้ครับ
อีกทั้งในเวลาประสบปัญหาไม่ว่าจะหนักหรือเบา เพื่อนบ้านก็เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน คอยตักเตือน ชี้แนะ ให้คำแนะนำ เพื่อก้าวผ่านพ้นวิกฤตไปจนได้
ขอบคุณมาก ได้
ไม่ว่าจะมีใครมาสร้างปัญหา หรือก่อความวุ่นวายให้อีกบ้านหนึ่งเดือดร้อน บ้านใกล้ก็จะคอยปกป้องรักษาอีกบ้านหนึ่งไว้เสมอ เป็นเช่นนี้มาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน
ปัจจุบันเพื่อนบ้านที่ผมอยู่ที่นี่มาก็ร่วมจะ30 ปีแล้วนะครับ เพื่อนบ้านเราจะช่วยเหลือกันเสมอ ตัวอย่างเช่น ถ้าฝนจะตก เขาจะคอยเตือนเราตะโกนเราหรือไม่เกิดเราไม่อยู่ เขาก็จะเก็บให้เราหรือลากราวตากผ้าเข้าบ้านเรา เวลามีใครมาส่งของซึ่งเราไม่อยู่บ้าน เราก็จะรับให้เขาบ้าง เขารับให้เราบ้าง อะไรประมาณนี้ ส่วน ลูกๆผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก ลูกผมยังไม่เกิดจนปัจจุบันก็โตเป็นหนุ่มละ นะฮะก็มีเพื่อนบ้านเล่นกันจนโตๆบางคนก็เป็นตำรวจเป็นนักธุรกิจอย่างลูกชายผมก็เป็นวิศวกร เพื่อนบ้านมีปัญหาอะไรเขาจะมาขอความช่วยเหลือจากเรา เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าเขามีปัญหาหรือทีวี เราก็จะไปทำงานช่วยเหลือ ซ่อมให้เขาบ้าง อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำ
จากเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ทั้งคนในบ้านและเพื่อนบ้านใกล้เคียง ต่างบ่งบอกให้เห็นถึงความสุขทุกข์ร่วมกัน ซึ่งทำให้เห็นความอบอุ่นใจ เป็นแสงสว่างนำทาง คอยเคียงข้างฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกัน อันเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทย มาอยู่หมู่บ้านนี้ตั้งแต่เรายังไม่ได้แต่งงานค่ะ ส่วนใหญ่ที่หมู่บ้านนี้ที่อยู่แถวแถวบ้านเราก็เป็นครอบครัวใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเรามีลูกเราต้องไปทำงาน เราก็จ้างพี่เลี้ยงลูกมา เราก็ยังไม่แน่ใจว่าพี่เลี้ยงลูกเราเขาจะดูแลลูกเราดีไหม ข้างบ้านนะคะ คุณยายข้างบ้านก็จะคอยเดินมาช่วยกันดูว่า พี่เลี้ยงลูกเขาดูแลลูกเราดีแค่ไหนยังไงนะคะ ลูกหลานโตมาด้วยกัน เขาก็จะเหมือนเป็นลูกหลานเราทั้งหมดนะคะ ทั้ง 3-4 บ้านแถวๆนั้นที่เป็นเพื่อนบ้าน เราเป็นผู้หญิงเวลาที่เราจะทำอะไรแล้วไม่มีแรงนะคะ ก็อาศัยไหว้วานลูกหลานแถวๆนั้นนะคะ ถ้าลูกเราไม่อยู่ก็จะให้เขามาช่วย ค่ะ ด้วยความที่เราอยู่ในสังคมไทยนะคะ เติบโตกับสังคมไทยมาตลอด เป็นสังคมที่ช่วยเหลือแบ่งปันเกื้อกูลกันนะคะ มีอะไร เราก็ช่วยเหลือกัน อย่างเช่น ถ้าเราทำอาหารนะคะ หม้อใหญ่หน่อย เราก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านทาน เพื่อนบ้านเนี่ยเขารู้ว่า เราชอบทานอะไร ถ้าเขาทำ เขาก็จะแบ่งมาใส่จานมาให้เราทานนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบ่งปันกันอย่างนี้มาตลอดค่ะ ตั้งแต่เรามาอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ค่ะ
หมู่บ้านของเรามีทั้งหมด 1,500 หลังคาเรือนนะครับ ก็คือถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่ คนอยู่เยอะปัญหาก็เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธี การจัดการนะครับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการจอดรถ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของขยะนะครับ หรือว่าสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ หรือการอยู่ร่วมกัน เพื่อความปรองดองและความสามัคคี เราจึงจัดตั้งตัวแทนซอย เพื่อทำงานร่วมกับคณะกรรมการชุมชนนะครับ เพื่อ แก้ปัญหาให้สะดวกและง่ายขึ้นครับ